ลิงไซลิงไซ
มาครับ คู่ที่3ครับ ทาสเมียครับแหม พวกนี้มันกวาดถูบ้านล้างจานมาก่อนครับเตะบอลครับ เรี่ยวแรงมันจะต่ำกว่านะครับ <laughs> พบกับป๋าแก้วครับนี่ตรงดิ่งมาจากศิริราชเลยครับ <laughs> วันนี้ครับโอ้โหพบกันครับในช่วงเวลาที่ ไม่ใช่งานง่ายครับของทาสเมียครับป๋าแก้ววันนี้โอ้โหมา full team เลยครับ มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนิดหน่อยครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูครับถ้า line up เดิมนี่ครับ จะเป็นพี่โป้งนะลงก่อนวันนี้พี่หนูลงก่อนนะฮะผู้รักษาประตู ต้นครับนำทีมครับวันนี้เป็นกัปตันด้วยครับได้จับมือกับบอยอานนท์ครับ เขาเป็นเน็ตไอดอลอยู่นะบอยอานนท์นะ <laughs> แล้วก็มีเจมมาครับคอยเดินเกมคู่โกฮังครับ มีวาครับ เป็นแดนกลางครับกองหลังนี่ comeback มาแล้วนะเจ้าอาร์ตครับแล้วก็มีทางด้านพี่รักครับเป็นแบ็กซ้ายเหมือนเดิมครับส่วนทางด้านทาสเมียครับ ต้นเป็ดเนี่ยจะยืนชูโรงอยู่ที่แดนหน้าครับ <laughs> ผู้รักษาประตูน้องเต๋ามือลื่นครับ เกษมนี่ก็ลงนะกับตั้มนี่ครับแม่ แม่วันนี้ผมโหลดชื่อนะมีพี่วุฒิกับพี่ป๊อปนะ วุฒิฮูลิแกนนะกับป๊อปเล่นกับทาสเมียครับเมื่อกี้ทาสเมียนี่ขึ้นมาให้ชัดก่อนไม่ได้นะ ต้นเป็ดครับพยายามทะลุทะลวงโดนแย่งไปแล้วครับ นี่ฮะอาร์ตครับ การที่เขากลับมายืนแนวหลังนะจะทำให้ กองหลังของ แก้วดูเหนียวแน่นขึ้นแน่ๆครับเพราะว่าอาร์ตนี่เป็นเซนเตอร์แบ็กตัวหลักเลยครับ ถ้าอาร์ตไม่มาก็จะมีท็อปอยู่นะฮะแต่ว่าน่าเสียดายครับเมื่อวันอาทิตย์ครับ ไม่มาทั้งคู่เลยครับปากแก้ววันนั้นก็เลยแพ้ไปเลยครับ มาเลยครับเป็นปากแก้วครับได้ทำเกมขึ้นมาครับ อาร์ตครับ จ่ายมาตรงนี้ก็ยังติดที่บอยอานนท์ครับแต่วันนี้เหมือนบอยอานนท์จะเล่นเป็นตัวรุกนะติแกจะเป็นตัวรับครับ ลองรับอารมณ์เมียที่บ้านนะครับ <laughs> แกเป็นเจ้าพ่อปาร์ตี้นะครับใครมีปาร์ตี้ที่ไหนครับ ต้องการคนดูแลครับก็ ติดต่อบอยอานนท์ได้เลยนะครับ ได้ทุ่มเข้ามาครับปากแก้วครับ ลักครับซัดมาลูกนี้ตรงตัวเจ้าเต่าครับ เต่าออกบอลไปทางซ้ายกับตั้ม <laughs> ยังอยู่ตรงนั้นเนี่ย วุฒิครับได้เอาตัวรอดไปได้ท็อปจ่ายกับเสมครับ เสมล็อกสวยครับลูกนี้ ดีดมาทางด้านขวาให้กับทางต้นเป็ดครับ ต้นเป็ดก๋วยเตี๋ยวเรือแม่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดแม่จันนะฮะ อร่อยนะครับผมก็ไม่ได้มีโอกาสไปรับประทานนะครับแต่ว่าเสียงลือชาเหลือเกินครับ เอาเลยครับหลุดมาครับเต๋าวิ่งตามมาดักไว้ได้ครับโดนที่บอลแต่ว่าโดนคนด้วยครับ เดี๋ยวดูเจมส์ก่อนครับ น่าจะเป็นตัวจี๊ดของทีมอย่างเจมมานะครับ ดูที่หน้าแข้งครับหน้าแข้งครับ นี่ฮะเดี๋ยวหยิบให้ ขอ ตัวหาสเปรย์ด้วยสเปรย์ไหน เจมด้วย เนี่ย แม่เป็นเจ้าเจมด้วยครับแม่ ห้องเครื่องของทางด้าน ป่าแก้วเลยครับเริ่มเกมมาไม่ทันไรครับ โดนปะทะลูกนี้ครับผู้รักษาประตูออกมานี่ก็ น้องไม่ตั้งใจนะครับ โอ้โหเป็นตัวสำคัญเลยครับ ต้องเปลี่ยนครับ เอาแกะลงมานะครับ ทุ่มมาสั้นๆให้วาครับแม่เตะบอลคืนให้ครับโอ้โหสปิริตครับสุดยอดเลยครับ ทีมปากแก้วนี่ก็เป็นทีมที่ฟอร์มมาจากคนหนุ่มทั้งหลายครับที่มีจิตใจรักฟุตบอลครับ ก็คุมทีมโดยป่าแก้วครับซึ่งมีจิตใจฟุตบอลเหมือนกันครับ ป๋าได้เคยบอกแล้วครับ ใครไม่มีวินัยครับใครไม่เดินทางมาเตะบอลด้วยกันครับต่อให้เก่งแค่ไหนครับป๋าไม่เอาครับป๋าบอกว่าเอาพวกนี้เลยฮะรักกันดีครับ เป็นทีมที่มีสปิริตที่น่าชื่นชมครับแล้วก็มักจะมีอีเวนต์งานต่างๆด้วยกันครับ เอาละครับ ลักครับตรงนี้เลี้ยงทะลวงมาเลยคนเดียวไม่ออกด้วยครับ สุดท้ายโดนเสครับได้ทุ่มครับ แกะเบิ้ลมาตรงนี้ก็ไม่ได้ครับตัวห่างก็ถลำไปแล้วครับ ตัวห่างลิงน้อยนะ ได้ทุ่มครับ ป๊อปครับวางบอลยาวมาไม่ผ่านต้นครับ บอลที่กลางสนามครับวาครับ <laughs> วากับอานนท์ครับบอยอานนท์ไปเกเรใส่ฮะ นี่ดูครับเดี๋ยว ต้องระวังนะครับบอยอานนท์นี่ แกตัวเล็กแต่แกใจใหญ่นะฮะ ซื้อรองเท้าที 2-3 คู่ครับไม่รู้ว่ามันจะซื้อไปทำไมฮะ ซื้อรองเท้าจากพี่วุฒินี่แหละ ซื้อเยอะๆบอกวุฒิมึงมาเตะบอลกับกูลดราคาให้กูด้วยเลยนะ <laughs> ต้นเป็ดครับตัดมาลูกนี้กับวุฒิครับ ดีดมาโอ้โหลูกนี้ตั้มใช้ skill โชว์ครับแล้วพี่บอยอานนท์แกก็ไปฟาวใส่ครับ ได้ฟาวครับ ข้างสนามวันนี้ทั้งสองทีมก็ผู้เล่นดูบางตาครับ อาร์ตครับ บอลอยู่ที่รักครับ ลักจ่ายมาลูกนี้ยังแก้ตัวไม่ได้ดีครับนี่ฮะลุงน้อยครับ จ่ายให้กับลักครับ ลักล็อกสวยครับจ่ายมาแล้วโกหางหลุดมาด้านซ้ายโอ้โห เพื่อใจคอแกจะเลี้ยงไปไหนอะ สงสัยต้องยืดสนามให้แกสัก2 เมตรนะ ตั้งเตะขึ้นมาครับ เต๋าโยนมาลูกนี้ไม่ผ่านลักครับบอลอยู่ที่ทางด้าน อาบอยอานนท์ครับ ต้นเป็ดครับต้นเป็ดจะว่ามาได้สวยครับ คือไปตั้งที่ป๊อปเลยครับ ตั้มครับสุรัตน์ ตั้มสุรัตน์พัตคารจ่ายให้บอยอานนท์แทงเข้ากลางสกัดทิ้งออกมาบอลมาถึงโกหังโกหังยังโดนดักไว้ได้ครับบอลยังไม่ออกครับ ต้นเป็ดครับ สุดท้ายเป็นวา คือไปตั้งกันที่รักครับ อาร์ตครับพระสุด จ่ายให้กับต้นครับวันนี้ป๋าแก้วครับ line up ตอนนี้ที่ stand อยู่นี่ถือว่าเป็นตัวจี๊ดของทีมเลยครับ แม้ว่าจะเสียเจมมาไปตั้งแต่ต้นเกมครับ ก็ขอให้ กลับมาได้ครับแม้ว่า จะมีอาการบาดเจ็บครับขอให้ไม่เป็นไรมากครับแล้วก็กลับมาเตะต่อนัดนี้ไปเลยครับ บอลมาอยู่ที่ตั้มครับ โอ้โห วุฒิฮูลิแกนครับ ล้มลุกคลุกคลานเลยครับอาจารย์บอกไม่ฟาวครับ บอยอานนท์ บอยอานนท์นี่ครับโอ้โหพยายามเลี้ยงผ่านครับแต่ไม่ได้ครับเป็นทุ่มครับ วันนี้บอยอานนท์นี่เป็นตัวเดินเกมเลยเนี่ย ปกตินี่เป็นคนเดินของนะฮะ เป็นคนเดินแบบเดินไม่ตรงด้วยนะฮะ แม่ บอลที่ป๊อปครับป๊อปพาทัวร์จ่ายให้วุฒิครับลูกนี้ช้าไม่ได้ครับเข้าเร็ว ตั้มสุรัตน์ ตั้มหลุดมาทางด้านซ้ายจ่ายตัดเข้ากลางให้บอยอานนท์ล็อก 1-2 หลบไป3ด่านเฉยเลยฮะโอ้โหเจอด่าน4ไม่ไหวครับ สุดท้ายได้ทุ่มครับสำหรับทาสเมียครับ เตะทุ่มมาไม่ผ่านลักครับลักเตะออกไปเลยครับ วันนี้เรามี4คู่เลยครับ ก็ผมลืมพูดถึงผลงานทั้ง2ทีมนะครับสำหรับทาสเมียครับนัดที่แล้วครับ เอาชนะมาได้ครับ ส่วนทางด้านป๋าแก้วนี่อาทิตย์ที่แล้วก็พักนะครับ ทาสเมียนี่ชนะหนอนน้อยมานะครับ 5-2 นะ ต้น <laughs> บอยอานนท์แล้วบอยอานนท์มันแตะต้องตัวตลอดเลย นี่อย่างนี้น่าพักเที่ยวคาราโอเกะนะฮะ ทางจะใช้คุ้มนะครับดูครับ ฟรีคิกครับ ออกจากไกลสักนิดนึงเนี่ย ดูครับ <laughs> ในกรอบเขตโทษนี่อย่าไปโดนตัวผู้รักษาประตูนะฮะ <laughs> ฟรีคิกครับระยะไกลครับ เป็นหวาครับมาถึงก็ยิงยัดมาเลยครับยังได้อยู่ครับป่าแก้วโกฮังล็อกสวยครับลูกนี้แม่ไม่ได้ครับบอลไปพัวพันขาครับ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับ เกมนี้เสมอกันอยู่0-0ครับ ครึ่งเวลาแรกครับ บอยอานนท์โอ้โห ลูกนี้ยิงจับเลยจับแล้วยิงเลยไม่ได้ครับ ก็ผู้รักษาประตูของทั้งสองทีมก็ยังไม่มีงานเท่าไหร่ฮะเพราะว่าการยิงของทั้งสองฝ่ายนี่มันก็ยังออกไปในทิศทางที่เรียกว่ายิงนกตกปลาครับลูกนี้ตัดมาได้ครับโอ้โหยังมาช่วยไว้ได้ครับวุฒิ จ่ายให้ตั้มสุรัตน์ ตั้มสุรัตน์ครับหาถั่วนิดนึงเนี่ย คืนไปตั้งกันที่ป๊อปครับ ป๊อปจ่ายให้กับทางด้านต้นเป็ดต้นเป็ดเอาตัวรอดมาได้ครับ ลากมาคนเดียวครับโดนแซะด้านหลังครับเรียกฟาวได้ครับ <laughs> ต้องขอโทษกันเลย เกมการแข่งขันครับ Sevensoc Pro Super League ครับ ลีกที่ทุกคนจะเป็นซูเปอร์สตาร์ได้ครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 22 ธันวาคมครับ คู่การแข่งขันที่ท่านกำลังดูอยู่ตอนนี้คือคู่ที่ 3 ประจำวันครับ วันนี้ ลีกของเราค่อนข้าง late ครับ เพราะฉะนั้นครับเราจะลดเวลาการพักของท่านลงครับและก็การ warm up ของท่านลงด้วยครับ ยังไงครับในเรื่องของการรักษาเวลาครับผมอยากขอความร่วมมือครับโดยเฉพาะคู่แรกครับ ถ้าท่านคิดว่าท่านเป็นคู่แรกแล้วเนี่ยครับอยากให้ทุกท่านครับช่วยเคลียร์ตารางงานของท่านให้ได้ครับ แล้วก็มาให้เร็วหน่อยครับจริงๆเรา late ให้ได้อยู่แล้วครับแต่ว่าถ้า late ถึง1 ชั่วโมงทุกๆครั้งไปเนี่ยครับ คู่สุดท้ายเนี่ยกว่ามันจะเตะจบครับมันล่อไปเที่ยงคืนครับกว่าจะได้นอนในตี 1ฮะและพรุ่งนี้ทุกคนต้องไปสู้กับงานของตัวเองต่อครับอยากจะขอความร่วมมือนิดนึงครับ กลับมาดูเกมกันต่อครับ เป็นทางด้านทาสเมียครับ ยังได้ทำเกมอยู่ครับ อ้าวลูกนี้ยังไงตัดมาตรงนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหเป็นเจ้าแกครับยิงนำให้กับท่านป่าแก้วแล้วครับ นั่นเป็นความผิดพลาดของ ทาสเมียเองฮะต่อบอลขึ้นมาไม่ได้ครับ นำแล้วครับ1-0ครับโอ้โห คู่ที่2เราเสมอไปสุดมันนะส่วนคู่แรกเราเฉือนกันไปแค่1 ประตูครับ คู่นี้ครับป่าแก้วนำครับโอ้โหวันนี้ครับ ผลออกมาแต่ละคู่นี่มันค่อนข้างสูสีเลยครับ คู่สุดท้ายของวันนี้ก็จะเป็น BBP พบกับบ้านตาครับโอ้โห เป็นงานหนักอีกแล้วของบ้านตาครับ ดูครับว่าวันนี้ครับจะหยุดความร้อนแรงของ BBP ได้หรือไม่ครับ <laughs> พร้อมไหมดิดพร้อมไหม <laughs> โอ้โหยิงลูกนี้เต็มข้อเลยครับแม่ยังตรงตัวครับ เจมครับ คืนไม้กับเต่าครับวางบอลทิ้งมาเลยครับเอาเลยครับบอยอานนท์ครับดีดลูกนี้ไปได้ครับโอ้โห ด้วยความคิดดีครับบอยอานนท์ครับแต่แกเป็นผู้เล่นแนวรับนะครับแนวรุกแกไม่ค่อยถนัดนะฮะ แกจะคอยรับเมียครับกลับบ้านครับรับซื้อของครับเข้าบ้านครับรับทุกอย่างครับบอยอานนท์ครับ แต่มีอย่างเดียวที่แกลุกนะฝีปากครับ <laughs> แกจะเป็นคนพูดจาด่าคนอื่นเก่งมากครับ <laughs> ต้องยอมรับครับ ลูกนี้โยนยาวมาเข้ามือเจ้าเต่าครับ ต้นเป็ด ไม่ผ่านเอาแล้วครับหลุดมาแล้วแกะยิงลูกนี้เรียบร้อยตรงตาข่ายแล้ว ยังไงครับวันนี้ทาสเมียครับ การขาดหายใจของพี่ใจครับถือว่า ทำให้พิษสงครับ ในเกมรุกครับ ของทาสเมียครับดูด้อยลงไปพอสมควรครับ นั่นแหละครับไม่ไหวครับต้องเปลี่ยนทางด้านต้องเปลี่ยนตัวครับ เอาทางด้านเบิร์ดกับทางด้านโบลงมาครับโบนี่ก็เป็นผู้เล่นแนวรุกครับ เบิร์ดครับ ลงมาถึงก็ได้บอลครับแต่โดนแก๊ครับแก๊นี่ลุ้นดาวลุ้นแฮตทริกอยู่นะเพราะว่า ยิงไป2ประตูแล้วนะครับ ถ้ายิง3ประตูจะเป็นแฮตทริกครับถ้ายิง4ประตูจะได้4ประตูครับ <laughs> กูจะพูดทำไมวะเนี่ย <laughs> มาครับนำอยู่สบายเลยกับรูปเกมที่เรียกว่าสูสีครับ แต่แม่นกว่าครับทาสมีทางด้านปากแก้วครับ ได้ทุ่มครับ ทาสเมีย โบ จ่ายให้กับทางด้านป๊อปครับป๊อปเอาตัวบังครับ เชื่อว่าครึ่งหลังครับเจมมาน่าจะกลับมาเล่นไหวนะฮะดูทรงนะ ต้นครับนี่ฮะโอ้โหตัวจี๊ดของทีมเลย จ่ายกับโกหางโยนมาลูกนี้ไม่ได้ครับแม่หนุ่มน้อยครับ ต้นนี้ก็เป็นห้องเครื่องของทีมครับการเลี้ยงบอลของเขาจะค่อนข้างติดเท้าครับ แค่ลูกนี้โบเล่นยากครับจ่ายมาให้กับป๊อปเลยครับ ป๊อปวางบอลยาวมาตรงนี้ไม่ผ่านครับอาร์ตยังดักไว้ได้ดีครับบอลมาอยู่ที่รักครับ พอนำแล้วก็ไม่เร่งครับทางด้านปากแก้วครับ จ่ายลูกนี้เสียแล้วครับบอยอานนท์จ่ายให้ต้นเป็ดครับแม่ไม่ได้ครับยังอ่านเกมไม่ดีครับนี่ การมีเจ้าอาร์ตในแนวรับนี่ครับมันทำให้ ผู้เล่นของป่าแก้วเนี่ยเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยครับว่า อาร์ตนี่จะเป็นคนที่เข้าจังหวะแรกได้ดีครับ แล้วก็ลูกกากาก็ใช้ได้ครับแม่ มีกองหลังแบบนี้แล้วอุ่นใจครับ ทั้งประตูทั้งทีมเลยครับโอ้โกฮังครับแม่แหวกวิมานมาเลยครับ สุดท้ายทำบอลออกไปเองครับเจ้าตัวบอกว่า พัดบอลนะ5 นาทีสุดท้ายครับไม่รวมทดเวลาบาดเจ็บครับในครึ่งเวลาแรกครับคู่ต่อไปครับ เดี๋ยว warm up กันไปเลยครับ ปานตาครับพบกับ BBT ครับโอ้โห บอยอานนท์ครับใจเย็นนะพี่บอยใจเย็น แต่วันนี้การขาดไปกับพี่ใจครับทำให้ภาระในเกมรุกก็ไปตกอยู่กับบอยอานนท์และต้นเป็ดครับ เปลี่ยนตัวครับ ต้นเป็ดออกนะฮะ แล้วก็ส่งทางด้านวิปเปิลลงไปครับโอเปิลลิเวอร์พูลครับ แม่นี่ผู้เล่นในตามตำแหน่งนี่ในสนามครับ ของทาสเมียนี่ไม่มีตัวรุกธรรมชาติเลยนะครับ มีแต่ธรรมชาติลงโทษครับตอนนี้ <laughs> โอ้ต้องดูครับว่า กับสภาพทีมที่เรียกว่าไม่ค่อยจะพร้อมเท่าไหร่วันนี้ครับ ต้องดันบอยอานนท์ครับมาเล่นเป็นตัวโฮบอลจำเป็นครับ จะตามตีเสมอได้ไหมครับตอนนี้ยากเลยครับ2-0ครับ ป๋าแก้ว2ครับ ทาสเมีย0วาครับโอ้โห เชิงบอลเหลี่ยมบอลดีกว่าครับใช้ความใหญ่ครับ อาร์ตครับ จ่ายให้กับต้นครับนี่เปลี่ยนทางมาอย่างสวยเลยครับโอ้โหบอลลงได้ครับ ลักครับ ลักไม่มีใครก็เลี้ยงตะลุยมาครับ กินพื้นที่มาเรื่อยๆครับ ต้นจ่ายกับโกฮังครับโกฮัง ล็อกเข้าขวาลูกนี้ครับโดนซ้อนมาครับ ได้ทุ่มครับทาสเมียครับ บอยอานนท์ครับ จ่ายตัดมาให้ตั้มสุรัตน์ครับบอลอยู่ที่บอยอานนท์อีกครั้งหนึ่งครับ ลูกนี้ป๊อปดีมาก็ไม่มีใครครับโอ้โห เนี่ยบางทีก็ คุยกันบ้างฮะเพราะว่า เหมือนผู้เล่นของทางด้านทาสเมียหลายๆคนนี่ยังไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่ฮะบางทีเล่นกันไม่เข้าขาครับ บอลอยู่ที่วาครับวางบอลยาวไปเลยครับ ถึงตั้มสุรัตน์ครับ ตั้มสุรัตน์พัดประคานลูกนี้โดนเข้าด้านหลังแต่ยังได้ทุ่มครับ ถ้าวันนี้ครับ แก้วเก็บชัยชนะไปได้ครับ จะทำให้อันดับเนี่ยขยับขึ้นมาเลยครับส่วนทาสเมียนี่ก็โอ้โหหนักเลยครับ เพราะว่าทาสเมียนี่เป็นอีกหนึ่งทีมครับที่ยังไม่แพ้เลยครับ โอเปิลครับจ่ายมาติดทางด้านต้นครับ ต้นเนี่ยโอ้โหจ่ายมาให้กับแกมีลุ้นนะลุ้นนั้นอีกอยู่นะว่างๆเลยครับโอ้โหยิงมุมแคบครับ ไม่ได้ครับ เป็นลูกโกลคิกครับของด้านทาสเมียครับ ตั้มสุรัตน์ บอยอานนท์ครับ บอลมันไม่ถึงแดนหน้าครับหลายๆครั้งเนี่ยต้องทำให้ผู้เล่นลงมาล้วงครับโอ้โหลูกนี้ยิงเลยแม่ ไม่ยากเกินไปสำหรับหนูกระโดดปัดทิ้งออกไปได้ครับ ผู้รักษาประตูตัวเล็กนะแต่ว่ามีความคล่องตัวเลยครับ <laughs> ลูกนี้ป้องจะเอาบอลฮะ โอเปิลเอาแม่ไปปั๊มกันเองครับโอ้โหแล้วบอลก็ไปเข้าทางของทางด้าน เต๋าพอดีครับ แต่เชื่อว่าตอนนี้ทีมงานของท่านเมียนี่มองถึงครึ่งหลังแล้ว ป๊อกหรือเปล่าครับ เดี๋ยวดูเพื่อนกันนะ เดี๋ยวดูจังหวะนี้กันนิดนึงนะว่ายังไงครับ ทุ่มคืนให้นะครับขอบคุณมากครับ ทีมที่พลังหนุ่มและมีความฟิตสำหรับป่าแก้วครับแล้วก็เป็นทีมที่มีการพัฒนาการที่ดีครับทุกๆคนครับเพราะว่าหนึ่งเลยครับผู้เล่นเก่งขึ้นครับสองผู้เล่นมีความสามัคคีครับ ก็ น่าจะสนุกครับสำหรับป่าแก้วครับแม้ว่าลีกวันอาทิตย์ครับผลงานอาจจะขึ้นขึ้นลงลงครับ แต่เชื่อเหลือเกินครับ ฤดูกาลหน้าครับถ้ายังอยู่กับเราต่อครับ ลุ้นขึ้นชั้นดิวิชั่นหนึ่งได้สบายๆครับเพราะว่าลูกทีมนี่รักกันดีครับแล้วก็มีกันขึ้นครับ ได้ทุ่มครับท่านเมีย ทุ่มไกลไปเลยครับคืนมาที่โอเปิลลิเวอร์พูลโอเปิลลิเวอร์พูลจับบอลไม่ดีครับแม่ยัง แก้ตัวมาได้ครับ บอยอานนท์ครับแม่ มือไปออกครับบอยอานนท์นี่ต้องใจเย็นครับบางทีอาจจะใจร้อนไปหน่อยครับ ได้ฝ่ายครับ แก้วครับ ครึ่งแรกนี่ใกล้จะหมดแล้วนะใจเย็นครับ บอลอยู่ที่รักครับ โอ้โหรัก ได้ทุ่มครับทาดเมีย ทุ่มมาให้บอยอานนท์แม่ลูกนี้พักอกจับบอลห่างตัวไปครับ เป็นปากแก้วครับได้ทุ่มครับ โอ้โหลูกนี้เติมมาได้สวยเลยครับแต่ยังคริสตัลเฟิร์สยังตามสกัดทิ้งไปได้ครับ การขาดหายไปของเกมมาครับ ไม่ได้ทำให้ความอันตรายของป่าแก้วลดลงเลยครับเพราะว่าเจ้าแกะนี่ก็ลงมาทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีครับ หมดครึ่งเวลาแรกครับ นำอยู่2-0ครับ